Human in the Loop เมื่อกี้นี้เราให้ agent เป็นคนตัดสินใจว่า approve ไม่ approve แต่ครั้งนี้เราจะใช้มนุษย์นั่นแหละเข้ามาตัดสินใจนะฮะ โอเค ไปดูต่อ ผมขอ copy chain of agent มานะ ทุกคนไป duplicate chain of agent มา ตั้งชื่อใหม่ว่าเป็น human in the loop duplicate มา มา เดี๋ยวขอตัดสายสัมพันธ์ตรงนี้ก่อนนะ ตัดสายสัมพันธ์ก่อน เดี๋ยวค่อยไปต่อ ผมจะให้มนุษย์เป็นคน approve ผมจะใช้เป็นอีเมลครับ ส่งเมลไปหาเลย พี่ช่วย approve หน่อย ผมจะต้องทำงานต่อแล้ว เพราะนั้นกดปุ่มบวกตรงนี้ครับ ผมใช้เป็น Gmail คำว่า Gmail ตรงนี้มันจะพิเศษตรงที่ว่าการ send message นั้นจะต้อง wait for response ด้วยครับปึ๊บ โอเค มาเซตอีเมลให้เรียบร้อยอ๋อโทษทีครับ ตอนนี้ input data ไม่มีเลย เพราะนั้นเดี๋ยวทุกคนครับไป run node ก่อนครับ run node ซ้าย Story Planner run node Writer Agent โอเค เข้าไปที่ Send message ตรงนี้ครับ เรามา custom กัน to ผมจะส่งไปให้ตัวผมเองนะ Subject เนี่ย ผมจะใส่หัวข้อให้เขาหน่อยว่า approve require บอกเขาหน่อยว่าอีเมลนี้ต้องการ action นะ approval require นะ เขียนต่อว่าบทความเรื่อง แล้วเอา on form submission เอาเรื่อง topic ตรงนี้ไปใส่ หมายความว่าเวลาส่งอีเมลมาหาหัวหน้าบอกพี่เนี่ย approve require นะ บทความเรื่องนี้นะ การวิเคราะห์การเลือกตั้ง 2569 นะ ให้คุณ approve ให้หน่อย ต่อไป message ก็คือให้เอาเนื้อหาตัว writer email ตรงนี้ไปให้เขา นี่คือเนื้อหาให้เขาอ่านก่อนนะ เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ครับ approval option ให้คุณทำการไป add approval ตรงนี้ type เป็น approve and disapprove อันนี้จะเป็นปุ่มที่อยู่ในอีเมลเลยนะ อีเมลจะมีปุ่ม approve ตั้งชื่อได้ สีอะไรสี primary เป็น HTML นะ มีปุ่ม decline เป็นสี secondary แบบนี้ตั้งได้นะ โอเค เปลี่ยนข้อความก็ได้ แบบนี้ครับ เมื่อพร้อมแล้วปิดไป ครั้งนี้ผมจะ run node เดียวนะปึ๊บ ส่งเมลครับ ส่งเมลมาแล้ว สังเกต node ครับ node ไม่จบ node waiting for response เห็นเปล่าทำงานอยู่แต่ว่าหัวหน้าคุณไม่ตอบไปพักร้อนก็รออยู่ครับ มีฮะ บทวิเคราะห์เลือกตั้งมาแล้วครับ พี่ช่วย approve ให้ผมหน่อยสิ เห็นยัง นี่คือ human in the loop เมื่อเรา approve ปั๊บ เรียบร้อย กลับมาที่ workflow เห็นยังว่าจบ พอจบปุ๊บ ผลที่ออกมาก็คือ approved เป็น true เห็นปะเมื่อกี้นี้ที่เราทำคือให้ agent เป็นคนตอบว่า approve ไม่ approve แต่คราวนี้เป็นคนละเข้ามาอยู่ใน loop ตรงนี้ เพราะนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นปุ๊บเป็นไงครับ ก็ทำตาม step เดิมก็คือใช้ flow if บอกว่าถ้า approve equal to approve เป็น true เราจะให้ไปลอง run ดูก่อน true ไหม true ให้ส่งเมล หรือจริงๆ จะให้ส่งอะไรนะ post social network เลยก็ได้ แต่ถ้าไม่ approve ก็กรณีเดิม ก็ลากกลับแบบนี้ก็ได้ นี่ก็คือรูปแบบนี้ขอไปเปลี่ยนตรงนี้ก่อนอย่าลืมว่าตรงนี้ใช้ไม่ได้แล้ว จะต้องไปเปลี่ยนเป็น node writer agent output Send message แบบนี้ เพราะมันกระโดดข้าม node กัน โอเค จบ Human in the Loop.